มากูพร้อมแล้วบ้านปะนี่ พร้อมแล้ว เฮ้ยอย่าแลนน้ำไหมล่ะ
ไปเข้าบ้านไหม เข้าบ้าน เข้าบ้าน
เออเข้าบ้านเข้าบ้าน เอา ก็ว่ากูจิไปแลน
บอกกูจะพางไปเก็บ ไป เข้าบ้าน
ผูกหาพองมาสันเชือกแล้วจะบ้ากูไปเก็บ โอ้ กูว่ามันจะป้ากูไปแลนบาดจังหน่อยนึงบาดหน่อยนึง บาด
ในบ้าน
หน่อยเดียว คือเขาไว้เจ๊บาดบ่เอาบาด บาด
มาเข้าบ้านเจ้า
บ่เอาบาด
มามามา มานี่บักคนเดียวไปแล้ว
กูจีแลน กูจีแลนกูบ่เข้าบ้าน
มามามา
บาดวันนี้กูไม่ได้ออกกำลังกายอะไรแบ่งใจกูนะแบ่งแบ่งกูจีแลน กูจีแลน
เจ้า
แบ่งใจกูแดงเปิดประตูขึ้นรถไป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 จะจังจีจะจังจีจะจังจีอยากแลนแบ่ง โอ้แบ่งโอ้เปิดกูอยากไปน้ำมากูอยากแลนเอากูขึ้นรถดู
เดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้
แบ่งใจกูในแบ่งแบ่งเปิดประตูรถเร็วๆกูจะโดดขึ้น
กูเหรอวะ
แบ่งเปิดประตูรถ กูอยากแลนกูไม่อยากเข้าบ้านมันไม่รักเข้าบ้านบ้าน
เจ้า มันโดดแล้ว
โอ้ใจร้ายใจดำกับกูแต่โอ้มากูจะขึ้นเตียงให้กูนั่งเศร้าเมื่อยก่อนจักหน่อยก่อนให้กูเศร้าเมื่อยก่อนบาดให้กูเศร้าเมื่อยเอาให้กูเศร้าเมื่อยก่อนไปจะบ้ากูเข้าบ้านกูเศร้าเมื่อยก่อนแบ่ง เปิดประตูรถเด้อมึงปล่อยเสียก่อนตอนนี้มึงปล่อยเสียก่อน
เอากูให้มึงเลย
เออเออมึงถอยก่อนมันมึงถอยถอยเอออย่ามายงเออ
เจ้ามา
เปิดประตูรถให้กูด้วยแบงแบง ไงแบงเปิดประตูรถ เฮ้ยเฮ็ดจังไหนวะ
เจ้า
มากล้วยนี่ก็จอบไปกูผูค้าพ่อห้าแม่หมด บาดบาดมึงหันหลังไปดู มันหันไปแบง มันหันไปกูเห็นนะกระจกบาดกูเห็นนะกระจก มึงว่าหันหลังหันข้อไปน้ำ ไว้บางนี้เบายากนะบักกล้วยกูนั่งกันดอก
แอร์เย็นนะเจ้า
มึงหันหลังไปมึงหันหลังไปกูนั่งพักเมื่อก้าวเดียว เออหันหลังไป มึงท่านได้หันกูแนมในกระจกอยู่ กูแนมในกระจก หันไป
หันแล้ว
หันแท้ดิ เออ แบงค์เปิดประตูแบงค์แบงค์ ครับ
เจ้า
ไปเลยแบงค์เออประตันกูดอกบักคุ้ยเออเกิดเป็นก้นแมงงูก็มาอีกมึงนี่เนาะโอ้สัวกักแบงค์ขึ้นรถไปเอาไป
ไปเข้าบ้านเลย
เร็วๆมันจะมากูลงแบงค์มันเอาแล้วแบงค์ แบงค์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 มันมาตั้งที่แล้วแบงค์ ไอ้จังไหนวะ เอา
ไปเข้าบ้าน
โอ้ย
เข้าบ้านนู่น
แม่งเอ้ยก็สิได้ยอมมันตัว เอาเนี่ยออกข้อให้กูนำ แม่งพ่อกูก็ไปความร่วมมือคัก เฮ้ยกลับไปกูต้องเจอหน้าลูกหน้าเมียอีก กูคือเบื่อแต่วะ
นี่บอกนั่งถ่ายอยู่ไหนขอมือสิขอมือ
บ้าบ้าหนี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 
ไอ้จังว่าไหนขอมือเห็นบ่เอาไปอยู่วัดไปอยู่วัด
อยู่วัดพองบ่ เปิดประตู เว้ยเอ้ยกูได้บ่ได้ไปเที่ยวดอกจำ
อยู่น้ำเมียมัน
และก่อนจะจากไปวันนี้ เสนอคานิว่าอาหารแมว อาหารหมาอาหารสุนัข แล้วก็ดูดิพอมีคานิว่าทุกตัวก็มีความสุข